สวัสดีครับเหมียวเหมียว มาลำลากันเร็วๆราตรีสวัสดิ์เร็วๆมาถ่ายสิราตรีสวัสดิ์เร็วๆ ส้มๆมีหยังเว้าวะ เหลืองๆอุ้ยรักกันเหรออ่ะบวช วางไหนบวชแต่ละตัวเนาะพี่น้องบวชเออ แต่ละตอนนี้สาวบวชสวยๆเลย ฮะส้มๆเหลืองเหลือง ส้ม แมว อีหยังละบวช เอาสามตัวนี้ซะก่อน เออจ้าจ้าโอเค เพลงนอนวางไหนราตรีสวัสดิ์ไหม อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร นี่ติเพลงลำล่า นี่ติเพลงลำล่านิรันดรเด้อ <laughs> พี่น้อง เอาสวัสดีเทาๆครับผมโอ้ยมืดตื้อๆเอาสวัสดีจ้า ลำล่าเร็วๆแมว อันแม่แม่ซี่แม่ซี่เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกอัน อัน เลี้ยงลูกอะไรอย่างนะ ลูกแพนด้าลูกแพนด้า อันแดงๆนะอันบ่เป็นเลือดเด้อพี่น้องอันนี้มันเป็นบ่อแดงเด้อบ่อแดงเด้อบ่อแดงเด้อนี่บ่อแดงเด้อบ่อสีแดงเด้อบ่อสีแดง แม่นบ่แพนด้าแม่นบ่ เออแม่ลำลาเร็วๆสินอน สินอนบอกคนว่าสินอนสินอนแล้วจ้า สินอนแล้วจ้าเร็วๆ สินอนแล้วครับ บอกคนว่าสินอนเร็วๆ ส้มๆสินอนครับสินอนเร็ว สินอนบอกคนว่าสินอนเร็วๆสินอนแล้วครับสินอนแล้วจ้าเร็วๆฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้าเพลงอีหยังล่ะเพลงกุดไหน เพลงราตรีสวัสดิ์เพลงอีหยัง ติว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 คำแพงติ <laughs> เสี่ยวเพลงหยังเนี่ย ก็จะเป็นการจมไปร้องไปคือบ่ได้จักเพลงละบาดทีนี้ บ้านเรามีแมวนะเธอชอบแมวไหมได้แต่เพลงเก่าเอาลำล่าลำล่า ลำล่าพี่น้องไอ้เท่าเท่าสุดละ เท่าเท่าโอ้ไม่กอด คอยไปใส่เพลงก็ได้เด้อเนาะ จ๊ะเอ โอ้ยแม่ซี่ ซี่แพนด้า ลำล่าเร็วลำล่าเร็ว เออ จ๊ะเอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย สิใส่เพลงก็สิบ่ได้เว้าบ่ได้ฟังการเว้าจาเด้แม่นบ่ แพนด้าโอ้โหแมวแมว <laughs> ฝูงแมวฝูงแมวฝูงแมว อือแม่ซี่ แม่ซี่ลำลาเร็วๆ โอ้ยคุณนาย แม่นะยะ